สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านห้าโมงเย็นเราเจอกันนะครับเราเจอกันตลอด ก็แฟนๆถามผมเยอะเลยบอกเอ้า เป็นทหารเรือทำไมมารู้เรื่องมวย ในโรงเรียนในเรือเนี่ยเขาสอนมวยเลยนะครับมวยไทยต้องเต้นของโรงเรียนในเรือแต่ผมชกเป็นมาก่อนแล้วโรงเรียนในเรือเนี่ยถ้าท่านเป็นนักมวยเขาจะสอนตั้งแต่เต้น footwork เต้นเข้าเต้นออกอะไรยังจำได้สมัยก่อน ครูสอนมวยโรงเรียนเรือชื่อครูชมนาวาโทชมแหมท่านสอนนักเรียนเต้นโอ้โหเต้นอยู่ปียังไม่ได้ชกออกหมัดเลยครับโอ้ยท่านเอาจนคล่องแต่ผมเนี่ยที่มา ชกมวยเป็น ทำมวยได้ ดูมวยสนุกก็เพราะว่า เมื่อตอนเด็กๆครับคุณพ่อเปิดค่ายมวยยังจำได้เลย ชื่อค่ายมวยสิงห์ห้วยขวางเพราะสมัยก่อนนั้น ที่ห้วยขวางจะมีอาคารสงเคราะห์อยู่ก็จะมีคนที่มีรายได้น้อยอยู่เยอะคุณพ่อก็โอ้ยคนที่มีรายได้น้อยส่วนใหญ่ก็จะโอ้ยแหมเกเรเกเรอยากกันนั้นเลยเอามาฝึกมวยเลยก็ ตั้ง ค่ายมวยขึ้นชื่อสิงห์ห้วยขวางนะครับแล้วก็จะมีอีกค่ายอีกหลายๆชื่อคล้ายๆกันเนี่ยครับก็สมัยก่อนมีชกเดิมพันนะมีชกเดิมพันเดิมพันห้าพันบาทมั่งหมื่นมั่งสมัยก่อนก็แยะแล้วผมเป็นนักเรียนประถมนะครับก็ ค่ายมวยก็เกิดหลายค่ายผมก็ไปอยู่ในค่ายมวยมาตลอดถึงได้ดูว่าเขาทำยังไงครูมวยเขาสอนยังไงอะไรยังไงถึงได้รู้ว่าไหว้ครูเป็นยังไงไหว้ครูสวยยังไงต้องฝึกตั้งแต่ไหว้ครูแหมมันไหว้แล้วดูท่าทางสวยไหว้เป็นครับวันหลังไหว้โชว์ไหว้ครูนี่ไหว้เป็นเลยมีว่าถ้าไหว้ครูก็มีเยอะอุวันหลังจะมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟังโอ้โห ท่าไหว้ครูนี่มีท่าเยอะแยะเลยหนุมานแผลงศรหน้าแต่แต่แต่ตึ๊บนะ มีเยอะเลยครับจะเอามาสอนให้พ่อแม่พี่น้องดูว่าท่านี้ เรียกว่าอะไรท่านี้เรียกว่าอะไรมาบอกเล่ากันอย่าเรียกว่าสอนเลยนะครับเอามาบอกเล่ากันว่าเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้เป็นนักมวยอาชีพแต่ว่าชอบมวยก็เลยศึกษาดูว่าเขาทำยังไงท่านี้เขาเรียกยังไงสมัยก่อนเขาชกเดิมพันกันครับเดิมพันกันเพื่อให้แน่ใจว่า ไม่ล้มมวย สมัยก่อนนักมวยเนี่ยจะเก่ง เกือบทุกอย่าง นักมวยดังๆสมัยก่อนก็เด็กสมัยนี้ไม่รู้จักแล้วครับ สมัยก่อนก็อภิเดชสิทธิลันโอ้โหจอมเตะแห่งบางนกแขวกเพี้ยเพี้ยเตะกันแขนหักไปข้างหนึ่งแขนคู่ต่อสู้นะครับโอ้โหอดุลศรีโสธรนี่ครบเครื่องครับนักมวยรุ่นเก่าจะต้องรู้อดุลนี่ครบเครื่องดาวทองสิงหพันลบโอ้โหนี่หมัดหนักหมัดหนัก อุศมานสอนแดงโอ้โห โป้งเดียวจอดง้างหมัดมาตักถนนตกมาชกตรงท่าเตียนนู่นง้างมาไกลเลยเหมือนแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ค่ายเมืองสุรินทร์เขาหมัดหนักครับหมัดหนักผมเอานักมวยเมืองสุรินทร์มาชกทหารเรือเยอะแยะลูกเขียดเมืองสุรินทร์ก็เอามาชกมวยสากลก็ไปได้ตลาดแขกโอ้โหนี่ ทวีวัฒน์อิสลามเรียกตลาดแขก ชกเก่งแชมป์มวยไทยก็ตอนนี้เป็นนาวาโทแล้วเนี่ยครับนาวาโท ทวีวัฒน์อิสลามก็มาสอนมวยกองทัพเรืออยู่ก็เป็นเทรนเนอร์สมรักนี่แหละครับพวกนี้ครับโอ้โหรุ่นเก่าก็สอนมวยลูกผมผมก็คุณพ่อสอนมาสอนต่อไปลูกมวยไทยเป็นของคนไทยนะครับเราต้องรู้ศิลปะในการป้องกันตัวถ้าไม่รู้เลยไม่รู้จะเป็นคนไทยยังไงถ้ามวยไทยไปชกมวยสากลมันก็ดีครับสนุกดีแต่แม้มันไม่ใช่นะครับมันมวยไทยก็ต้องคนไทยนะครับตอนนี้ก็แพร่หลายไปเยอะแยะมี ลูกเล่น <coughs> มี การฝึกที่ น่าสนใจแต่สมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะ รุนแรงเหลือเกินคือคาดเชือกเลยครับเพราะมันคาดเชือกโอ้โหไม่ไหวแล้วเชือกเนี่ยเอาไปชุบแป้งก่อนโอ้โหโดนเข้าไปโป้งแล้วยุ่งแล้วไม่ใช่ห้ายกอย่างนี้ครับชกจนกระทั่งน็อก แต่ยุคตอนที่ผมเป็นเด็กนะชกห้ายกแล้วก็จะมีนักมวยชื่อตามที่ผมเอ่ยเนี่ยแล้วก็มาเป็นยุคกลางยุคกลางนี่ก็ฉมวกเพชรนี่ ก็พอสามารถก็ได้นะครับสามารถพยัคฆ์อรุณในยุคกลางๆเข้ามาแล้วก็ผสมรักเนี่ยนะครับผมจำพวกสมวกเพชรได้เพราะว่าโอ้โหตอนนั้นชกที่ลุมพินียิงกันในสนามครับโอ้โหยิงกันในสนามปรากฏว่ายิงกันในสนามตอนนั้นโง่ห้าพลังอูมยิงกันนักมวยอยู่บนเวทีวิ่งหนีเลยครับพ่อแม่พี่น้องขว้างระเบิดกันด้วยน้องพอเกรียงศักดิ์เนี่ยครับเกรียงศักดิ์โลหะชาละเนี่ยนะครับเป็นนายร้อยตำรวจเข้าเวรตายเลยครับมันขว้างมาโดนตายไปเลยโอ้โห ก็ปรากฏว่าพอเสร็จแล้วเวทีลุมพินีเขาถามบอกว่าเอ๊ะนวมคู่หนึ่งหายไปไหนไปตามหาปรากฏว่านักมวยขว้างระเบิดตุ้งมาให้นักมวยกำลังชกเวทีวิ่งหนีทั้งนวมเอานวมไปด้วยนวมหายไปคู่นึงก็ นักมวยก็มีมาหลายยุคแต่ตอนนี้มีมายุคไทยไฟท์ไทยไฟท์นี่ก็ชกแบบมหาวินาศสันตโลแต่ชกแค่สามยกคือไม่อยากให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ เสียเวลาขึ้นมาก็ใส่กันเลยมันก็ดีไปอย่างหนึ่งแต่ถ้าถามผมผมไม่ชอบครับผมชอบดูแม่ไม้มวยไทยผมชอบมวยที่เป็นศิลปะไม่ใช่มวยที่ขึ้นมาปะทุบกันอย่างเดียวใส่มันอย่างเดียวใครมีกำลังมากชนะอย่างนั้นไม่ใช่ถ้าไปชกสมัยโบราณนะครับตายตายนะครับอย่างเจออย่างอดุลศรีโสธรโอ้โห ตายแน่ดาวทองโอ้โห อุศมานสอนแดงตายไม่มีลวดลายตายครับอย่างนี้ตายเจออภิเดชพระเตะแขนหักเลยครับ นักมวยไทยห้ายกเนี่ยกำลังดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ายกแรกเนี่ยก็ดู หาช่องทางว่าท่านเป็นยังไงมายังไงยกสองก็ทดสอบว่าเป็นยังไงท่านทนน้ำหนักได้ไหมยกสามก็เริ่มใส่ยกสี่ก็ตัวใครตัวมันแล้วครับพอยกห้าขึ้นยกห้าปีกองพุ่นกับไทยไฟเลยก็ได้ดูอะไรหลายๆอย่างนะครับได้ดูอะไรหลายๆอย่างก็แล้วแต่คนชอบนะครับชอบแบบไหนก็ เลือกดูเอา แบบนั้นว่าเป็นยังไง วันนี้ผมจะพาพ่อแม่พี่น้องไปดูเพื่อนผม คุณติ๊กคุณติ๊กหรือคุณไพรัตน์เฟื่องอารมณ์ คุณไพรัตน์เนี่ย ไปอยู่สหรัฐอเมริกามากว่าสามสิบปีแล้วครับก็ไปเป็นนักธุรกิจใหญ่มีเจ้าของร้านอาหารอยู่ที่ซีแอตเทิลนะครับหลายร้าน ก็ปรากฏว่า คุณไพรัตน์ หรือคุณติ๊กเนี่ยนะครับ เป็นมะเร็ง แล้วก็ตัดลำไส้ออก ก็ได้มาที่สถานีเรา เอามาแสดงให้พ่อแม่พี่น้องดูเลยว่าเป็นยังไงแล้วก็เราก็ตามคุณติ๊กไปถึงซีแอตเทิลที่คุณติ๊กได้ดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh แล้ว โอ้โห อาการมะเร็งดีขึ้นเลยครับ การที่ให้เคมีบำบัดก็ไปได้สวยเลยเม็ดโลหิตขาวไม่ตกเลยเพราะว่าเครื่องดื่มสมุนไพร Happy People Fresh เนี่ยมีส่วนผสมก้านตองเป็นหลัก ช่วยเสริมสร้าง เม็ดโลหิตขาวอยู่แล้วเพราะสร้างภูมิคุ้มกันก็ คุณติ๊กก็มาเล่าประสบการณ์ ในการที่ เป็น มะเร็งแล้วดำรงชีวิตอยู่ได้ตอนแรกหมอบอกไม่มีทางแล้วสุดท้ายตอนนี้คุณติ๊กกลับไปอยู่ร้านตามเดิมขี่ฮาร์เลย์ส่ง อาหารตามสั่งที่ซีแอตเทิลนะครับผมว่าจะตามไปเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งอยากจะพาพ่อแม่พี่น้องไปดูเลยครับไปดูคุณติ๊กกับผมเลยหรือคุณไพรัตน์เฟื่องอารมณ์ครับ มี โรคร้ายรุมเร้า
อื
คือ
ม
มะเร็งลำไส้แล้วก็เปิดเผย
เอ๊ะดูเหมือนกับไม่ไม่เป็นเลยนะคะท่าน เพราะอะไรถึงดูแล้วมันดูเหมือนก็ไม่เป็นมะเร็งเลยฮะ เออเพราะอะไรฮะคุณติ๊ก
ตอนหลังจากเป็นมะเร็งหลังจากนั้นผมก็เนี่ยได้แนะนำคำแนะนำจากท่านบรรณวิทย์เนี่ยครับให้
ค่ะ ค่ะ
ลองทานน้ำก้านตองเนี่ยนี่นี่คือเรื่องมาเรื่องจริงทำให้ ตอนก่อนที่จะทานก็ ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ฮะยังคิดว่าว่า
ค่ะ
ไม่เป็นไร พอลองทานเอ๊ะดีขึ้นจริงๆดีเนี่ย สังเกตได้คือ จะ สดชื่นจะ มีความรู้สึกว่าตัวเบา
อ๋อค่ะ
มีกำลัง
เหรอคะ
ครับ
ไม่ทราบพอจะเปิดเผยได้ไหมคะว่าเป็นมะเร็งอะไรคะ
อ๋อผมเป็นมะเร็งลำไส้ขั้น สาม สี่
โอ้โห
สาม สี่
นี่คือบุคคลตัวอย่าง
ค่ะ
ที่พาผมไปล้มละฮาเล่ อาจารย์อาจารย์สัมภาษณ์เลย
<laughs>
เพื่อว่าพ่อแม่พี่น้อง
อ่า
และ ท่านผู้ชมจะได้รู้รายละเอียดแล้วก็มีกำลังใจสู้เหมือนอย่าง คุณติ๊กไพรัตน์ครับเชิญอาจารย์เลยครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ คืออย่างนี้นะคะอ่าโรคมะเร็งลำไส้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะคะ นอกจากจะถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์แล้วเนี่ยยังเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการบริโภคอาหาร แล้วพฤติกรรมการเขาเรียกว่าอ่าสิ่งแวดล้อมต่างๆ คราวนี้ในร่างกายของมนุษย์เราโดยทั่วไปทุกคนเลยนะคะ จะมีเซลล์มะเร็งเนี่ยแฝงอยู่ แต่เซลล์มะเร็งนั้นๆเนี่ยจะไม่แสดงอาการ นะคะ จะไม่แสดงอาการ มะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นได้ทุกส่วนของร่างกาย ยกเว้นอยู่ส่วนหนึ่งก็คือหัวใจเท่านั้น ทุกคนมีโอกาสเป็นมะเร็ง แต่จะเป็นที่ไหน เมื่อกี้แอบคุยกับพี่ติ๊กว่า ญาติพี่ติ๊กมีเป็นมะเร็งที่ไหนบ้างนะคะ
โอ้คือคุณแม่ผมเลยครับคุณแม่ผมเป็นมะเร็งที่มดลูก
อ่าคุณแม่ มดลูกนะคะท่านผู้ชม
นะฮะ
อ่า
พี่ชายผมมะเร็งต่อมลูกหมากสองคน
เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากสองคนค่ะ
ครับ ผมมะเร็งลำไส้
นี่แหละค่ะ อ่า ไหนลองเล่าเหตุการณ์ให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึง เผื่อจะเป็นอะไรฮะ ไกด์ไลน์ว่า
ครับผม
ว่า
Lesson learn อ่า lesson learn
อ่า ใช่ว่า เริ่มต้นอย่างไร ทำไมถึงไปตรวจพบ ทั้งๆที่ดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นค่ะ
ครับคือไอ้ตรวจพบนี่คือผมไม่รู้ผมเป็นมะเร็งผม ไม่ถ่ายมาสามวัน
แค่สามวัน
ครับ
แค่สามวันนะคะท่านผู้ชม
แต่ปกติผมเป็นคนที่ถ่ายทุกวันนะ
ปกตินี่ถ่ายทุกวันประจำอยู่แล้ว
ฮะ ทุกวันนะประจำฮะ
เพียงแต่ว่าสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
ไม่ถ่ายอุจจาระ
ไม่ถ่ายครับนึกว่าท้องผูกธรรมดาก็ไปหาหมอ
ฮะ
หมอก็ให้ยาถ่ายมา
ฮะ
วันแรกให้วันที่สี่หมอให้ยาถ่ายมา ก็ยังไม่มีผลอะไรผมก็ กลับไปหาหมออีกวันหนึ่ง
อืม
หมอก็ให้ยาแรงขึ้นมาอีก
ฮะ
ให้มาบอก ลองอีกที ผมก็ไม่มีอะไรแต่ท้องจะแน่นมากคือทั้ง ไม่มีการเลอ
ฮะ
ไม่มีการอะไรทั้งสิ้นแต่มันจะอึดอัดมากคล้ายๆท้องมันตึงแบบว่าท้องมันจะแตก
ฮะ ฮะ
ผมก็กลับไปหาหมอใหม่หมอบอกว่าอ๋ออย่างนี้ต้อง ยาสวนด้วย
อืม
ผมทำทุกอย่างนะฮะ
ส่วนด้วยนอกจาก อ่า อ่า ทานยามาสองรอบ
ทานสวน
ฮะ
ไม่มีผลอะไรเลย
อืม
นิ่งทุกอย่าง
ฮะ
ตอนหลังก็หมอผมบอกหมอส่งไปโรงพยาบาลดีกว่า
ฮะ
ให้ไปเช็คดีกว่าหมอก็ส่งโรงพยาบาลด่วน
ค่ะ
ไปถึงโรงพยาบาลหมอก็เช็คทุกอย่าง ส่องกล้องไปเจอ มีอยู่สองอย่างที่หมอบอกผมคือหนึ่ง ไส้ ไส้คด
อ่า
สองเนื้องอก
อ่า
สามไม่ต้องพูดคือ ไม่อยากให้เป็น
อ่า
ขอแค่สองอันผมบอกหมอบอกพรุ่งนี้ผ่าตัดด่วนผมว่าโอเคตกลง
อ่า
พอผ่าตัด หมอก็บอกบอกข่าวดีเลยคุณ เป็นอันที่สามมะเร็ง
จริงๆแล้วจะหัวเราะไม่ออกเลยนะคะถ้าพูดถึงมะเร็งเนี่ยนะคะ
นะ ใช่
นะคะ
ทุกคนคือหนึ่งฮะเพื่อนผมที่ไปเฝ้าผมเนี่ย
อืม
ร้องไห้อะว่าเป็นมะเร็ง
ค่ะ
แต่ผมมานั่งคิดนะผมคิดว่า คุณไม่เป็นมะเร็งคุณตายไหม
อ่าใช่ทุกทุกคน
คุณตายแต่ผมไม่เป็นมะเร็งผมโชคร้ายหน่อยผมตายก่อนคุณ
<laughs>
ผมคิดแค่นี้ก็ทำให้ผมสบายใจผมนึกว่าโอเค
อ๋อ
จบแค่นี้คือผมตายก่อนคุณ
หลังจากที่ ผ่าตัดแล้ว ดื่มน้ำก้านตองแล้วแผลสมานหายไวมาก
ครับ
แล้วไม่เป็นรอยแผลเป็น
ครับ
รบกวนคุณติ๊กเปิดให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
นะคะกล้องโค้ดมาโค้ดนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะแผลแห้งสนิทเลยนะคะ ไม่มีคีลอย นะคะไม่มีคีลอยเลยแล้วรอยรอยที่นำไส้กลับไปนะคะสมานกันแนบสนิทเลยค่ะแทบจะไม่เห็นฝีเย็บเลยนะคะเห็นไหมคะ นะคะนี่คือผลข้างเคียงของวิตามินซี ที่ทานไปนะคะแต่ถ้าท่านผู้ชมบอกว่า อยากทานมากๆเนี่ยอาจารย์ก็ไม่แนะนำให้ทานต่อเนื่องนะคะสำหรับวิตามินซีสังเคราะห์แต่วิตามินซีในสมุนไพรก้านตองอาจารย์
ถ่ายได้ตลอด
ทานได้ตลอดค่ะอย่างที่คุณติ๊กบอก รายงานการวิจัยทางเภสัชวิทยาของผักก้านตองที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งหนึ่งเลยนะคะมีฤทธิ์ในการทำลายเซลล์มะเร็ง ถึงห้าชนิด ชนิดแรกก็คือหนึ่งเซลล์มะเร็งปอด อันดับที่สองก็คือมะเร็งรังไข่ นะคะมะเร็งสมอง มะเร็งลำไส้ใหญ่เห็นไหมคะ อันนี้แน่ๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะถ้ากล้องโค้ดไม่ได้โค้ดมานิดนึง สารสกัดผักก้านตองมีฤทธิ์ในการยับยั้งเซลล์มะเร็งในลำไส้ใหญ่ของคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอันนี้คือหัวใจสำคัญว่านอกจากเซลล์มะเร็งทั้งห้าชนิดแล้วเนี่ย เน้นหนักไปที่เซลล์มะเร็งลำไส้ใหญ่ด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่อยากให้ท่านผู้ชมรับรู้นะคะ มีฤทธิ์ในการยับยั้ง การเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งในเม็ดเลือดขาวหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าลูคีเมียได้ถึงห้าชนิด ลูคีเมียจะมีความแตกต่างกันก็คือเม็ดเลือดขาวจะมีลิมโฟไซต์อีโอซิโนฟิลบาโซฟิลนะคะ สี่ห้าตัวเนี่ยสามารถยับยั้งได้ถึงห้าชนิดเพราะฉะนั้น